สบายดี FC ถูกขานเมื่อนี้วันที่สเดือน10ยังบระทันหอดหมื่อบุญแต่ว่าคนมาหล่อหลินเลาอเทียวร้ายแล้วเนี่ยคนทางลงไปเข้มข้องคนตันไว้แล้วนี่เขาไปเด็เขาไปบ่ได้ไม่แต่ออกมาได้คลิปนี้สิพาขี่รถลหลาะเบิง่งไปเบิ่งน้ากันนอกว่ารถติดซําไดคนมาหลินมาเทียวร้ายซําไดสิกายลงไปเส้นเข้มข้องในรือบ่เนาะ ามาติดตามไปนํากันไปเดินทางไปนํากันเนาะติดตามไปนํากันบึงบรรยากาศอยู่ที่เวียงจันทร์สวงงานบุญบุญนี่เพิ่นกำหนดแท้เนาะคบเจ็ดแปดอ่าวันที่เจ็ดนี่เป็นมือออกพรรษาเนี่ยเราเลยเนาะวันที่เจ็ดเป็นมือออกพรรษาย่ำทำขึ้นก็จะมีการลอยกระทงไปจากลอยกระทงกะ ยังสามารถมาได้มาท่านถ้าวายูลาวอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ขี่วนมาหอดขึ้นกันอันนี้18บโมงพอดีเลยเนาะบรรยากาศห่านสินดงสินดาดโอ้ยคนเต็มยังจันแรงแงมา,จากจังสี่นะหกโมงเจ็ดโมงนะโอ้ยหมดอยเงียบอยดเดยงามวนมีแต่มวนกนนับมวนรถ ค่อนข้างร้ายเหมือนนี่มือแห้งบวชิวาเนาะมือมือฮื้นไปคนแฮกสิออกผลิตมาเทียวหลายไม่มาพิทงังได้เฮานี่กระสิเลียวกระสิเลียวมาพี่เนาะต้องมาเล่นนี่โอ้โหลดไลนเลยโหลดไลนเลย ใหยากละติดยาวเหยียดเลยบัดนี้ว้าวฟดเทอริททรีป่ป่ะโอ้ยเล่นนี่มุ้ยไผเที่ยวไปได้บะละ่ล่ะรถจักรเข้าไปได้เนี่ย จ้าไปข่อยกระตามหลังเจ้าโอ้ยเบียทีนี่เบียทีโอ้ยเบียที่ใดน้อยหนึง่งมันนี่ก็จะตันวะไปได้บ่ไปได้บไ่ไปเฮ็ดเจ้าเบียร์ที่ข่อยกระเบ T, ียร์ที่นั่มตัวมัน มีห่งแคมใหญ่เนี่ยโอ้เป็นไอเนาะสุขภาพบ่ค่อยดีซ่องนี่เป็นวัดเป็นไอโอ้แลนได้นี่แลนได้จะเขาบบแลนก็ได้เขาอ๋อพี่วันศุไปแถวตำมัวเนาะไปเบิ่งบรรยากาศแถวตำมัวเลยจากศิลาะลงไปตามเส้นแคมของอ่ะไปเบิ่งลองเบิ่งร่องเบิ้งเนาะเบิ้งร่กันเมื่อวานนี่ไปเลาะแคมของกระจกกระลังตั้งหานอ่ะมาเบิ่งมื้อนี้ น่าจะเปิดห่านไร้ล่ะก็มีพ่วงคือคืนไร้กว่าเก่ามีบอลฝากรถกสิฝากรถจักบอลได้บอลหนึ่งอย่างเลาะเบิร์บรรยากาศแถวงานบุญเนาะเพราะว่าที่สีที่หาว่าจะไปกาสีที่6กอางศิได้มาถ่ายบรรยากาศอยูยเวียงจันทร์ให้ได้เบิง่งได้ชม ไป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 รถคนทางไล่เนาะอ้า <c oughs> อุ้ยไฟจอดไหนไฟลุยก,กันเลยเอาเขาออกมาเสร็ญแมคมของได้แล้วป่ะนี่ยกัวสิออกมาได้อยู่แถวบ้านอนุ่แห้งพี่ลึกกันนะนะรถติด คนพากันมาหลินบุญนะนี่พากันเถอกันมาหลินบุญไหวลุ่งจะฝากได้ลุ่งไหยรับฝากรถเ่มาฝากอยู่นี่เลยฝากรถใไงรถจักต้อในห้าฝากมันนี่ก็สยังมีเนื้อทีอยู่มือต่อๆไปแหละไก่หอนมือบุญแหละเอาแล้ววันนี้อันนี้เป็นบริเวณตลาด อาหารเนาะขายอาหารหันอาหารนี่น้ำคลองขึ้นร้ายคอยสิบผ้าเบิ่งน้ำคลองอ่ะโอ้เขาจะบริสวงตามันเเนั่นเลยเด้อบัดนี้เพราะว่าน้ามันขึ้นร้ายแหละบริสวงตามันตามคลองขืนตะเก่าเลยเดอ้อปีนี้คิดว่าได้นำขึ้นสูงได้ไงนะถึอสวงน้ำถ่วมพอดีเนาะสวงนี่หันหลายบาดหลายเมืองถึอน้ำถ่วม โอ้ลูกขาบอไลป่ะลูกขาบอไลคนบอไลยังบอไลถ้าักกะหกโมงประมาณแปดโมงคนมาหลายเ่ยถามันเหมือนเมอดข้าเจ้าจะมานาั่งชิลจิบเบียร์อยู่นี่เอ้าลงไปแถวทาวัจจันทร์นาะสิเป็นด้ไรบรรยากาศอีหรอมาตามเสร็จนี้ละ จอดวันนี้หรือจังไหนหรือรถติดถ้าว่าจอดเนี่ยก็โอ้บอกปาดคนแดกแล้วมันก็เสียพื้นทีเนาะนี่บนทรงเฮือนบ่แมล่ลระบ่เขาสวงไกลเติบได้บนทรงเฮือนได้เนี่ยออออเออมันอนอ่นอะเนาะ มันเป็นคลองคือเก่าแหละมันกบกถ่วมลายขนาดตอนนาถ่วทุงสูง,สงบนขาวล่อยไปไหลยอยู่พี่นะแถวนี้นะบนป่อยเพื่ออะไรฮะเดแต่ว่าน้ามันจะลายเนี่ยกับเป็นข้องคือเก่าแต่น้าจะลายเนี่ยอะเบิงกันไปเรื่อยเราเบิงแถวฝากรถน้ำนี่ฝากรถใหญ่ได้แถวนี่เบิ้งสายมือเนาะ หาบอลจอลดรถอยากได้สวงงานบุญนี่อ้าวไปไปเดี๋ยวก็ซิงไปไปโหลดจะเฝ้าจะก็ไปก็อนโหลดคอยมีเวลาเบิดเหม่อ <c oughs> โอ้หน่ำกวงดีได้ปีนี้กาสิไดมาเบิงยูถือกันอวทนที่แปดเนาะพักเวียดเพิ่นพักให้ พักทั้งรักสกานเลยด้เวียงจันทร์นี่วันที่เจ็ดที่แปดออกกษัตริยกับมือทรงเครือทาวัจจันทร์นี่ยพักเป็นมือพักทั้งรักสกานเลยด้สำหรับคนที่ยวเกี่ยวก,กับหลักหรือว่ากับของการนี้ต่างๆนะอยู่เวียงจันทร์เฉพาะอยู่เวียงจันทร์เนาะต่างแข่งกับบริษัทพักเวียงจันทร์นี่เพิ่นพักให้โอ้แถวนี่ก็ขายเครื่องหลายเดอ้อนี่น ลูกสองลูกสี่ปิ้งเป็ดปิ้งไก่ตำักคงตำักทัววันที่หกเจ็ดแปดเป็นปิดถนนเฉนนีมวยไอแรแลนด์แล้วเนี่ยมันอนียังมาได้วันที่สามโอเคเนี่กระซัตปุ่มเป่าไลายเด้อคิดว่ามีแต่แถวหลุมที่เ้าไปมือว่านเนี่ยมาไลายอยู่มาไลายอยู่ <c oughs> <c oughs> อ้าว สามแยกปากปลาซักตันแล้วบ่นนี่ลดขึ้นโบรายวะตันมวยเขามากเลยได้นน่บางส่วนยังยังไปได้บางส่วนปากลดโอ้ทางัหนกันลายบ่ขายเครื่องเต็มบ่เหล่าบ่เหล่าบ่ก็ลดไลาเดี๋ยวไปอยากได้หนึ่ง ใช้ห้องแงมยังงาม,งามๆนี่โอ้มือกล่องขึ้นล่าใจเนาะบัดนี้มือกล่องมีเพลย์อย่างเยวขคี่มาเบิ่งทางนี้นะภาพเบิ่งบรรยากาศเขตนี้เนาะถนนเสร็จนี่เพราะว่าปกติแล้วไทายยางม่านนี่ก็เมืองอเติบได้ดิขี่รถจักรเอาเนี่ยแหละโอ้ดี่ดีบยวบนฝากรถจักรอยู่นี่นี่แต่สัตว์ปุ่มเปล่าที่เขตนนี่ นี่แตสัตว์ปุ่มเป่าบ่มีอยงหลายเนาะกัปกับกัปตัวนี่แตสัตว์ปุ่มเป่า,ปปาขอล้ำปิงไก่นี่ยนี่น,นี่แถวนี่ยร้ำนปิ่งไก่ขอล้ำปิงไก่เนาะมีให้กินหลายหลาย คายมือนีปบขาดคลายมืออื่นต่อมืออื่นปวขาดคลายมือหื่อต่อหลอกกลับมาหลอกกลับมาพอกลับมาผมดแล้วนี่สัตว์กลุ่มเป่า มันหลอมือแถเลยคนจยกางายลงทางกันไปรหลดไอ้บาวไปหลดข่อยโบฟ้าวข่อยมีเวลาเบิดมือใช้ห่านคขรถมีรถยังไหนมาขายนี่มีรถเกียร์ปะโอ้ยมวนแล้วนี่ขเจาตั้งอะไรได้ยัยง หรถทำงามลายเนี่ยโอ้ยผู้ชาวกินข้าวอยู่รถที่องเบิร์่รานนี่แถวนี้เอาคันนี่สักกันแล้วตัวนี่นี่นี่คันสีขาวนี่โอ้สเ,เยงเพีงก่อนขังดัง คือจุดบริเวณทางเขางานบุญออกพรรษาเป็นสางประตูโค้งเกือบแล้วมเมื่อนี้เสียงเพลงก่อนขางดังดเน้อมานน่เริ่มมีบรรยากาศคึกคักขึ้นมาทัานทียังโบแล้วขังนอกร้าห่านกันดิกำลังกำลังเขาเป็นฝุ่นแหละมืออื่นมืออื่นมือฮือเป็นต้นไปนี่ยพ้นหนจะหลาย นี่ก็จะมาถ่ายหูบทีมงานของธนาคารว่านี่ทีมงานธนาคารว่านี่อา้าวถ่ายตอ่อถ่ายตอ่อเบิ่งตอนะ่อเนาะเบิ่งตอ่อเบิ่งไปเรื่อยๆจากจุดนี้แล้วก็ไปทางใดต่อเฮาโอ้ท่านนี้ได้ศูนฟอร์ดไปไปไปเอ้ยไปซื้อรถฟอร์ดไปซื้อรถฟอร์ด ลงเสนนร็นี้บ่ได้เนียเสร็ยางเสร็นี้อ้าวซื้อรถฟอร์ซื้อรถฟอร์ด xlt raptor นี่ raptor นี่ raptor xlt อันนั้นแรปเตอร์อันนเอ็มที่ลงไปยืนยยนี่ไายหูไห่ไหมถือเมื่อวานนี่ขจ้ายังบมทันมาตังเนอะเมื่อนี้มาตังบุญยังเรียบร้อยฮะสีเท่า <laughs> แถวนี้เป็นยังเป็นไฟฟ้า เป็นรถไฟ้ฝ่าโอ้เริ่มมีบรรยากาศแถวนี้คล้ายรถไทยพ้อรถไทยน้าเดินตามกับมี่โอ้เสียงเพลงดังสน,นั่นวันไวหวมวนมาเลย